สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ระทึกนะครับ ช้างหลุดนะครับช้างหลุด ตอนนี้ก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังมา ผูกนะครับ กำลังมาผูก ก็ต้องยิงยาซึมนะครับแล้วก็ไล่กัน ต้อนกันนะครับ
ที่แรกให้นี่ที่แรกให้ ให้พูดเลยวะ
เห็นแต่โค
เห็นเห็นในมาในมาเขาอะในมาเขาอะ ในมาเขาในมาเขา
ผูกเสร็จแล้วกำลังจะผูกนะครับ ผูกเสร็จก็จะคายยานะครับผม ก็วิ่งวนไปวนมาอยู่แถวนี้นะครับ ควานช้างก็เยอะนะครับช่วยกันต้อนไว้ อันนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับใส่มาที่ผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ควานเตี้ยกำลังขี่จอกากลับบ้านนะครับผม เห็นพอดีนะครับก็เลยเอาจอกาผูกไว้นะครับตอนนี้จอกายัง ไม่ถึงบ้านนะยังผูกไว้อยู่ ผูกไว้ตรง โรงคุณปู่ทองใบนะครับ ฝากเขาไว้ก่อน อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับอาจจะมี คนเยอะนะครับถือ ไม้นะครับ ถือหอกนะครับมาเพื่อ นี่พญาอุดก็มานะ <laughs> มากันนะครับชาวช้างมากันเยอะมากเลย นี่ก็กำลังลงนะครับผม ลงเสร็จก็เดี๋ยวจะคลายนะครับ คลายยา พี่เสือพี่สิงห์ก็อยู่นะครับนี่ควานเตี้ยก็กำลัง จะกลับพอดีนะครับจะกลับพอดี อาร์ต ได้ตะโคไอดิ อยู่ซุ่มไหมเนาะ อะไรควานเตี้ยมีเทตะโคนะครับ ไปได้ไม้นี่มา อยู่ลงปูทองใบครับ ฝากไว้ ครับฝากไว้ก่อน กลัวนี้ไม่ทันครับจอกาวิ่งช้า ปิดเพราะโรงปูทองใบจะดีนะมี มีกำแพงอ้อมแล้วก็มีประตูปิดนะครับ ก็วิ่งเกือบถึงนะครับวิ่งวนไปวนมาแถวนี้แหละ วนอ้อมป่าหญ้าอยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับผมเข้าหลักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ปล่อยมันเมาเราปล่อยฟัง
อ่า เดี๋ยวเรามาไปดูจอกาต่อครับตอนนี้ก็ภารกิจเสร็จแล้วนะครับผมจับได้เรียบร้อยนี่คือคนขี่นะครับนี่คนนี้เป็นคนขี่มานะครับ ควานสะนะครับ
คนขี่มาก็ เกือบเต็มครับ น่าก็วิ่งเก็บนะอย่างวะ
ทีมงานส้มเขียวก็มากันเยอะเลย ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจอกาต่อนะครับ
อ๋อยังไม่ตั้นเห็นผู้ใดเลย บอแม่เขาลูกพี่เขา
นี่ครับเรามารับ จอกานะครับ ฝากไว้บ้านคุณปู่ทองใบนะครับผม เป็นยังไงบ้างนี่ ควานเตอ่านว่าถ้าว่ามานี่จะเข้าไม่ได้นะเพราะมีประตูนะครับนี่ ประตูนี้จะลากปิดตอนแรกตอนแรกผูกไว้นู่นนะครับ ควานเตจะลงผูกไว้ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่าถ้าจอกาเดินหนีนี่น่าจะเดินไม่ทันนะครับ อยากกลัวจอกาจะไปสู้เขาด้วยนะครับจอกาไม่ไม่กลัวนะครับตัวเล็กแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ ก็มีเสบียงอาหารนะครับจาก น้าเสือนะครับนี่เอากิ่งไม้อะไรให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผม ควานคุณตาทองใบนะครับผม ควานเสือนะครับ ที่ให้เราผูกตรงนี้นะครับ ระหว่างเหตุการณ์ระทึกนะครับผม นะครับก็ อยู่เป็นเด็กดีอยู่นะครับ ไม่ดื้อนะครับ มาอึเสียที่เขาอีก เดี๋ยวเราพาไปชมปู่ทองใบนะครับ นี่ ถ่ายถ่ายพื้นที่นี่ เสือ ถ่ายพื้นที่ ถ่ายเลยนี่นะครับต้องขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ อันนะครับ
โอ้ย
น้าเสือนะครับที่
ความยอดดี เอาเลยทานเท่าเลย
ให้เรามาผูกนะครับรอระหว่างเหตุการณ์ระทึกนะครับ ว่าอยู่ในนี้น่าจะปลอดภัยนะเพราะว่ามีกำแพงล้อมรอบนะครับอยู่กับคุณปู่ทองใบด้วยนะครับคุณปู่ทองใบ ช้างชื่ออื่นน่าจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับ นี่เพราะว่าตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ แต่ก็ถามนะถามควานเสือก่อนว่ามาผูกใกล้ๆได้ไหมกลัวคุณปู่จะกระโดดใส่จอกานะครับ เพราะก็อยู่ห่างกันอยู่นะครับอยู่ห่างกัน นี่สง่างามมากนะครับพ่อพ่อใหญ่ทองใบนะครับ คอกพ่อใหญ่ทองใบจะมีกำแพงล้อมรอบนะครับ แล้วก็มีประตูปิด สง่างามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบักอ้วนจอกานะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนั้นคือมันฉุกเฉินมากนะครับผมจะขี่ ไปให้เร็วก็จอกาเดินเดินช้านะครับจะขี่ไปให้พ้นนะครับแต่ว่า ช้างเชือกนั้นก็วิ่งมาข้างหลังแล้ว มาใกล้ๆแล้ว ก็เลยตัดสินใจมาผูกตรงนี้ดีกว่านะครับ
อ่าบ่อยไอ้อร่อยบะบะอร่อยก็พวกนี้
ก็มาผูกอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาจ้าก็ไอ้ไอ้ไอ้ไล่ไอ้ จ้าหัว ไอ้ว่าจ้าก็ งอกก็เที่ยวงอกไอ้กวางนี่
เราอ่านว่าถ้ามานี่ประตูนี้จะปิดไว้นะครับ
มาก็ปิดประตูเลยฮะ
เนาะ
ปิดแล้วปิดแล้วโอ้ยคนเจียง
น่าเสือบอกว่าปิด
เนี่ยคนเจียงมั่วได้จับเลยอ่ะมาเลย มาเราก็เปียก
น่าเสือก็บอกว่า
ตะเล็กกระโทบอยกวางนี่เล่นก็กลองน้อง
บอกว่าปิดประตูปิดประตูนะครับตะโกนมาบอกเพราะว่าเรายืนอยู่ตรงนู้นไล่ต้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับบอกให้ปิดประตูนะครับปิดประตูไว้
ว่าอะไรนะครับแม่นะ รับไอ้บัวเลย
แต่ว่าไอ้ช้างเชือกหนึ่งหลุดอีกช้างเชือกหนึ่งเราขี่นี่จะสู้ช้างเชือกที่หลุดไม่ได้นะครับ
ใช่เราผ่าเขียวนี่ ฮะมาเขียวมาเขียวนี่ เขียวนี่เขียว เขียว เขียวเออเขียวให้เขียว ก็จะกันอะไร บอยจะจับนะฮะก็อาจจะบังทับเนาะ อาจจะก็ว่าสอบคุย
ก็ระทึกมากนะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะปลอดภัยแล้วตอนนี้ก็เข้า ผูกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเจ้ากากลับบ้านกันนะครับ
ไอ้เข้าเว้ยสอบแบบกันใช่หรือกันใช่เราสอบบัง สวัสดกันเลย
ก็
ทำมาตัวเว้ย
จังหวะนั้นก็ทำอะไรไม่ค่อยถูกนะครับจะผูกอะไรก็
ว่ากันใช่คนตะกวางไอ้นะบึ้งไอ้จุดว่าตัน
ก็จะผูกได้นะครับสุดท้ายก็ต้องได้ยิงลูกดอกนะครับ
ว่าไอ้เกียวบอกว่าบ้าว่าชอบกล้องนี่
เพราะช้างขาเปล่าเลยนะครับ
ที่ว่าแกว่าจริงอะไรเนี่ย เดี๋ยวแบบ ไอ้นี่เป็นชอบกล้อง
ควานเสือคุณพ่อก็กำลังคุยกันนะครับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็คลิปตัวอ่าเซอร์ยิงแปะยิงตามประตูหน้าลี่นะ
ตอนนี้ก็ผ่านพ้นได้ดีนะครับเจ้ากาก็ได้มาอยู่
ใจไอ้ไป ใจจุกใจเชี่ยละใจจุกใจ
พึ่งบารมีคุณปู่ทองใบนะครับผม
ว่าไปลงละ
กับพ่อควานเสือนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เรามาผูกอยู่ตรงนี้ก็ขออนุญาตเขานะครับขออนุญาตก่อนก่อนจะผูกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะครับผม ครับ ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม วันนี้ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ขอบคุณควานเสือนะที่ให้เรามาผูกตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมืดค่ำสะก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม